สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Kawasaki ER6N ตัวรถปี 2013 ครับ ตัวนี้มี ABS นะครับ รถตัวจริงสวยนะครับ สีสวย คันนี้เคลมวาวมาจากศูนย์แล้วนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนภาษี 66 ครับ ท่อเป็นท่อโยชินะครับ ไฟเลี้ยวขึ้นครบนะครับ รถวิ่งมา 44,000 นะครับ 45,000 ประมาณนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ